กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสรชาติ สุวรรณพรหมสมาชิกวุฒิสภาหมายเลขหนึ่งห้าแปด จังหวัดหนองบัวลำภูครับ กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายร่วมนะครับขออนุญาตกราบเรียนเพื่อนสมาชิกว่า ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้ตั้งกรรมาธิการแก้ไขกฎหมายขึ้นมาแล้วนะครับ ผ่านมาที่วุฒิสมาชิกของพวกเราในชุดที่แล้ว สมาชิกชุดที่แล้วนั้นนะครับได้พิจารณาแล้วนะครับได้มีการแก้ไขบางประการนะครับได้ส่งเรื่องกลับไปที่สภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบ สภาผู้แทนราษฎรไม่เอาตามวุฒิสมาชิกเสนอกลับไป จึงเป็นที่มาของการตั้งกรรมาธิการร่วมในวันนี้ว่าดังนั้นวุฒิสภานะครับของเราจะต้องตั้งสิบคนความเป็นจริงครั้งที่แล้วเนี่ยวุฒิสมาชิกสิบท่านได้ตั้งไปแล้วนะครับ ทำงานไปได้ระยะหนึ่งแล้ว เมื่อมีการประกาศรับรองวุฒิสมาชิกชุดนี้เมื่อวันที่สิบนะครับกรกฎาคมทำให้วุฒิสมาชิกสิบท่านที่ตั้งไปแล้วนั่นไม่สามารถที่ทำหน้าที่ต่อไปได้จึงเป็นมาหน้าที่ของภารกิจของวุฒิสมาชิกชุดเราที่จะทำหน้าที่ในการเป็นกรรมาธิการร่วมกัน ดังนั้นกฎหมายฉบับนี้นั้นมีสาระสำคัญตรงที่ว่า เดิมเนี่ยในรัฐธรรมนูญเนี่ยครับกำหนดให้ปปช.มีเป็นผู้มีอำนาจในการที่จะต้อง ตั้งเรื่องทุจริตคอร์รัปชันกับใคร ถ้าสมมติว่าองค์กรอื่นจะทำอย่างปปท.จะทำเนี่ยต้องได้รับอนุญาตนะครับจากปปช.ซะก่อน กฎหมายฉบับนี้เรามองเห็นว่าถ้าสมมติว่าจะให้อำนาจของปปท.เลยเนี่ยจึงเป็นที่มาของการร่างกฎหมายขึ้นมาเพื่อให้อำนาจของปปท.นั้นแยกจากปปช.เกิดขึ้น ดังนั้น วันนี้จึงมีโอกาสที่พวกเราหลายๆท่านนะครับอีกสิบท่านจะตั้งทำหน้าที่ในการไปทำหน้าที่ต่อจากวุฒิสภาในชุดที่แล้วซึ่งได้ทำมาเกือบแล้วเสร็จแต่เมื่อหมดหน้าที่จากการซึ่งรับรองวุฒิสมาชิกในชุดเหล่านั้นทำให้วุฒิสมาชิกในชุดที่ผ่านมานั้นไม่สามารถที่จะทำกฎหมายนี้ให้แล้วเสร็จเพราะจะต้องเป็นกฎหมายร่วมกันตกลงร่วมกันของทั้งวุฒิสมาชิกและ สภาผู้แทนราษฎร ขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการมาแล้วสิบท่านรอแค่วุฒิสมาชิกของเรานี่วันนี้ที่จะตั้งไปสิบท่านไปรวมกันจึงขออนุญาตประธานได้เสนอสิบท่านกรรมาธิการครับเรียนเชิญครับ